แต่ตอนนี้เรามีข่าว special มาก ๆ มาอวดกันก่อนค่ะ กับภาพ top secret ของพระเอกตี๋หล่อเจมส์มาในวัยใส กับการฉลองวันวาเลนไทน์เห็นสติกเกอร์หัวใจแปะบนเสื้อนักเรียนแล้ว การันตีความเป็นตัว top popular ในโรงเรียนได้เลย และมาร่วมจับตาดูสาวสวยหน้าคุ้นๆ ที่คว้าหัวใจหนุ่มเจมส์ของเราไว้ได้ แหม เคมีคู่นี้เขาดีงามมากๆ มาจนถึงวันนี้เลยล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งลุคที่แฟนๆ อยากเห็นนอกจอ เมื่อตี๋หล่อพระเอกเจมส์มาเปลี่ยนลุคมาบวชเป็นพระห่มจีวรเหลือง โดยตั้งใจส่งบุญให้ผีเจ้ากรรมนายเวรเพราะทนความร้ายกาจไม่ไหวแล้ว งานนี้นางเอกมิวนิษฐาเลยขอมาร่วมบุญถวายภัตตาหารด้วย โดยเป็นฉากย้อนอดีตที่จะได้เห็นสาเหตุของความเข้าใจผิดของทั้งคู่ เบื้องหลังการถ่ายทำหนุ่มเจมส์ต้องมาถึงกองถ่ายเช้ากว่าปกติเปลี่ยนลุคแต่งศีรษะให้โล้น ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ท้าทายของทั้งหนุ่มเจมส์และทีมงานหน้าผม มาติดตามความเรียวและสาเหตุความเข้าใจผิด จุดเริ่มต้นเหตุการณ์ตื่นเต้นอื่นๆ อีกมากมายในละครดวงตาที่ 3ค่ะ
จริงๆไม่เคยใส่วิกเป็นพระหรือว่าแต่งเป็นพระรู้สึกประทับใจในกับประสบการณ์นี้มากๆฝากละครเรื่องดวงตาที่3ด้วยนะครับจะได้เห็นจุดเริ่มต้นของตรีกาญและปุ้มแล้วก็ ครอบครัวของดวงตาที่3ครับ
พริกทั้งสวนก็ยังเทียบไม่ได้กับความฮอตของตรีกาญ ฉากนี้สีสันบันเทิงขอพาแฟนๆ ไปย้อนอดีตเหมือนจะหวานของพระนางเจมส์มิวในวันวาเลนไทน์สมัยยังเป็นเยาวรุ่น ตรีกาญฮอตขั้นสุดกับจำนวนสติกเกอร์หัวใจล้นหลามบนเสื้อนักเรียน ที่ทีมงานระดมรัวแปะให้ไม่ยั้ง ขณะที่ปุ้มเสื้อขาวสะอาดว่างเปล่าเหมือนเพิ่งซื้อมาใส่ เลยออกอาการงอนตรีกาญ หนุ่มเจมส์ต้องรีบหาวิธีง้อและมารอดูกันว่า ใครคือคนที่มาแปะหัวใจให้กับปุ้ม งานนี้มีเซอร์ไพรส์ในดวงตาที่ 3 ค่ะ
หนุ่มฮอตของโรงเรียนดูสิถือดอกไม้เต็มเลยแล้วก็สติกเกอร์เต็มเลย เราจองไว้ให้สำหรับผู้ชายคนเดียวเท่านั้น
ใครสักคน ปุ้ม รอให้ใครมาติด
นี่เป็น part ที่เป็นย้อนอดีตสมัยแบบเราเป็นเด็กนักเรียนกันค่ะ
หนุ่มบ้านนอกอย่างตรีกาญพระเอกเจมส์มาหอบผ้าหอบผ่อนเข้าเมืองกรุงเพื่อมาตามหารักเดียวอย่างปุ้มนางเอกมิวนิษฐา โดยฝันเป็นจริงเมื่อตรีกาญได้พบกับปุ้มแบบคาดไม่ถึงเจมส์ถ่ายทอดความฟินแบบเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่ทั้งอึ้งทั้งดีใจ แต่งานนี้หนุ่มเจมส์รีบฟ้องว่าเป็นการเจอกันที่เหมือนจะหวานแต่ก็แอบขมขื่นเล็กๆ เพราะอะไรต้องห้ามพลาดละครดวงตาที่ 3 ค่ะ
อย่าพลาดชมนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะดวงตาที่3ค่ะ